สวัสดีค่ะกุ๊กนะคะจากทีมงานบ้านถูกใจวันนี้กุ๊กอยู่ที่สำนักงานที่ดินอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะวันนี้กุ๊กจะมาสัมภาษณ์คุณอาร์มนะคะที่ได้โอนบ้านในวันนี้ค่ะคุณอาร์มเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกที่ได้บ้านในวันนี้
ก็รู้สึกดีใจมาก แล้วก็บ้านก็สวยถูกใจมากเลยค่ะ
ค่ะแล้วความรู้สึกกับทีมงานบ้านถูกใจเป็นไงบ้างคะ
ทีมงานก็น่ารักทุกคนเลยค่ะ แล้วก็บริการรวดเร็วทันใจ
ค่ะ <laughs>
มากๆเลยค่ะ
โอเคค่ะค่ะสุดท้ายนี้กุ๊กก็ต้องขอบคุณคุณอาร์มมากเลยค่ะที่เลือกทีมงานบ้านถูกใจของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะกุ๊กและคุณอาร์มก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกับกุ๊กได้ใหม่ในคลิปหน้า
ค่ะ
สวัสดีค่ะ